สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Thai Guy Cooking นะครับ วันนี้เราจะทำแกง Paneer Butter Masala นะครับผม ก็ก่อนอื่นเรามาทำตัวไอ้ปานีนี่ก่อนเลยนะครับ เราก็ต้มนมครับให้เดือดครับ ใช้นมประมาณสัก 2 ลิตรนะครับ แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปครับนะครับ บีบมะนาวลงไป ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะคนนะครับให้นมมันแยกชั้นกันนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆครับ จะสังเกตได้ว่านมเนี่ยครับแยกชั้นแล้วนะครับ มีสีใสกับสีขาวนะครับ ก็ถ้านมมันไม่แยกชั้นนะครับ แสดงว่าเราบีบมะนาวไม่พอนะครับ เราก็บีบลงไปอีกนะครับ ผมก็คนให้มันแยกนะครับ แล้วเราปิดไฟครับ หลังจากนั้นนะครับ เราไปเทใส่ผ้าขาวบางนะครับ กรองนะครับ เอาแต่สีขาวๆไว้นะครับ เราจะเติมน้ำลงไปนะครับ ล้างความเปรี้ยวของชีสออกนะครับ ผมไม่ให้ชีสเราเปรี้ยวนะครับ แล้วเราก็บีบน้ำนะครับ ออกให้หมดนะครับ เติมเกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ชีสของเราเนี่ยมีความเค็มนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าเกลือกับชีสให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราใส่เกลือไปแล้วนะครับ ผสมเรียบร้อยเราก็มา บิดนะครับ ให้มันได้รูปร่างที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะบิดให้มันแน่นๆนะครับเอาให้แน่นที่สุดนะครับ เป็นรูปคล้ายๆเต้าหู้ขาวเต้าหู้แข็งนะครับ นี่ครับบิดให้มันแน่นๆอย่างนี้นะครับ เป็นรูปเต้าหู้ขาวอย่างนี้ แล้วเราก็ไปหาอะไรหนักๆทับไว้สักประมาณ 20 นาทีนะครับผม หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะครับ เราก็ยกของที่ทับออกนะครับ แล้วเราก็มาแกะนะครับ ชีสจะจับตัวกันแน่นเป็นก้อนเลยนะครับ นี่เป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนก้อนเต้าหู้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็หั่นนะครับ ผมหั่นให้เป็น ลูกเต๋านะครับ ผมเพื่อเอาไปใช้ทำแกง Paneer Butter Masala ของเรานะครับ ก็หั่นเลยครับ ค่อยๆหั่นนะครับ ไม่ต้องรุนแรงกับมันมาก เดี๋ยวชีสมันจะแตกหมดนะครับ ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับชีสปานีของเรานะครับ เอาไปทำอาหารอินเดียไปทำแกงไปทำข้าวหมกได้อีกมากมายเลยครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ วันนี้นะครับจะทำ แกงอินเดียนะครับ ชื่อ Paneer Butter Masala นะครับ เป็นเมนู อาหารอินเดีย เมนูอาหารอินเดียโปรดอีกเมนูหนึ่งของผมเลยนะครับ ก็คือเป็นแกงมังสวิรัตินะครับ คืออาหารอินเดียมังสวิรัติเยอะมากนะครับ ก็แกงนี้อร่อยนะครับ แล้วก็ กินง่ายๆนะครับ กินกับแป้งนานนี่อร่อยมากนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนครับ ตามด้วยเนยนะครับ ใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะครับ หอมใหญ่นะครับ ก็ผัดไปนะครับ ให้หอมนิ่มลงมาก่อนนะครับ ผมจริงๆเขาใช้หอมแดงใหญ่นะครับ ผมไม่มีผมเลยใช้หอมใหญ่แทนนะครับ นี่หอมใหญ่เริ่มนิ่มลงครับ แล้วแอบขึ้นสีแบบ น้ำตาลมา เล็กน้อยอย่างนี้นะครับ แปลว่าใช้ได้นะครับ เราก็จะเติม กระเทียมกับขิงนะครับ ที่ปั่นไว้นะครับผม1ช้อนโต๊ะนะครับ เป็นกระเทียมกับขิงนะครับ อาหารอิสลามอาหารตะวันออกกลางหรืออะไรเงี้ย หรือว่าอาหารอินเดียนะครับ ต้องใช้ตัวกระเทียมกับขิงอันนี้ครับ เยอะมาก ก็ผมปั่นทีเดียวแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยครับ ใช้ได้บ่อยครับ กระเทียมกับขิงเราหอมแล้วนะครับ เราใส่มะเขือเทศครับ มะเขือเทศก็ใส่ประมาณ 3-4 ลูกนะครับ แล้วก็ผัดนะครับ ให้มะเขือเทศสุกนะครับผม แล้วก็เติมถั่วเม็ดมะม่วง หิมพานต์ลงไปนะครับ จริงๆเขาใช้แบบ ดิบนะครับผม แต่พอดีผม ไม่มีนะครับ ก็ไม่อยากซื้อเพราะว่าห่อมันใหญ่อะไรเงี้ย ผมก็เลยมีไอ้ ถั่วที่เขาอบแล้วอย่างเงี้ยครับ เอาไว้กินเล่นอย่างเงี้ย มันเหลืออยู่ในตู้นะครับ ก็เลยเอามาใช้ได้นะครับ ถั่วจะเพิ่มความหอมความมันนะครับ ให้กับแกงของเรานะครับผม โอเคครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ เรา ไม่อยากให้มันไหม้นะครับ เราเติมน้ำลงไปหน่อยนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ผัดไปจนมะเขือเทศมันนิ่มลงมานะครับผม ก็ถ้ายิ่งหั่นมะเขือเทศ เล็กนะครับ มันก็จะนิ่มเร็วนะครับ นี่ครับ ผ่านไปประมาณ5นาทีนะครับ มะเขือเทศเราของผมเริ่มเละแล้วนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปั่นนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับผม นี่ครับ ปั่นให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ ได้หน้าตามาเป็นสมูทตี้อย่างนี้ เราก็ไปเข้าขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาทำส่วนต่อไปกันนะครับ เราก็ อุ่นน้ำมันนะครับ ให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ เนยลงไปนะครับทำอาหารอินเดียอาหารฝรั่งอย่ากลัวเนยนะครับผม ถ้าว่าใส่น้อยเนี่ย มันก็จะไม่กลมกล่อมนะครับ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ละมุนนะครับ ก็เลือกเนยที่มันแบบ <coughs> คุณภาพดีหน่อยครับ ใส่แล้วมันจะ อร่อยขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมเป็นหอมแดงนะครับผม คือจริงๆอ่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะครับ แต่พอดีผมมีของเหลืออยู่ใน ตู้เย็นนะครับ เพราะว่าผมว่าไอ้หอมใหญ่ที่มันอยู่ในเพจของเราอ่ะที่เราปั่นไว้แล้วมันก็ เยอะแล้วนะครับ แต่อันนี้พอดีมันเหลือครับ เดี๋ยวมันจะเสียก็เอามาใช้นะครับผม นี่ครับ ใบ กระวานนะครับ พอหอมแดงนะครับ เริ่มนิ่มลงนะครับ เราก็จะใส่มาซาล่านะครับ เอาสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ผงพวกนี้นะครับ ใส่เยอะ ขมนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็ไม่หอมนะครับ ผมต้องดูปริมาณเอานะครับ ต้องลองใช้ดูนะครับ นี่ครับผงกะหรี่นะครับ ใส่ครึ่งช้อนนะครับ ปาปริก้านะครับผม อย่างละครึ่งช้อนนะครับ ผัดให้ผงต่างๆของเราเนี่ยมันมีกลิ่นขึ้นมานะครับเร่งไฟขึ้นมานิดนึงแต่อย่าไฟแรงนะครับ เดี๋ยวมันไหม้นะครับไหม้ง่ายมากนะครับ นี่นะครับ ตอนที่กำลังเดือดๆเงี้ยนะครับ โอ้โห บ้านนี่ นึกว่า ไปอยู่ที่แบบ อินเดียเลยนะครับกลิ่นแบบว่า สุดยอดอ่ะหอมมาก smell welcome มากนะครับ ต่อไปนะครับก็ใส่เกลือครับปรุงรสนะครับผม เมนูนี้นะครับ ใครจะใส่น้ำตาลก็ได้นะครับผมลงไปตัดรสก็ได้เพราะว่า เราอาจจะชอบ รสไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบหวานเลยก็ไม่ต้องใส่นะครับโอเคพอเกลือลงไปเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราใส่ เนี่ยครับ ที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะครับลงไปเลยครับ เราก็จะคนนะครับให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะข้นกันไปนะครับทีนี้เราก็ได้เวลาเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วเราก็ลองดูความ เข้มข้นของแกงนะครับวิธีเช็คนะครับว่า texture เราใช้ได้ยังครับวิธีนี้ก็คือนี่ครับลูดครับถ้าลูดแล้วเห็นก้นกระทะแล้วน้ำมันกลับมาปิดเร็วๆอย่างเงี้ยแปลว่าใช้ได้แล้วครับถ้าลูดแล้วมัน เห็นก้นกระทะแต่น้ำไม่กลับมาปิดเนี่ยแปลว่ามันข้นไปนะครับหรือถ้าลูดแล้วไอ้น้ำเนี่ย มันไม่เห็นก้นกระทะเลยเนี่ยแปลว่ามันเหลวเกินไปนะครับก็ ลองดูนะครับ ค่อยๆเติมนะครับผมนี่เนี่ยเราฟึดเนี่ยเห็นไหมปิดละใช้ได้ เปิดไฟไม่ต้องแรงนะครับทำอาหารแบบนี้นะครับแล้วเราก็ เพิ่มครีมลงไปหน่อยครับ นี่ของผมสัก2ช้อนโต๊ะแล้วกันครับ แล้วเราก็คนครับ ครีมนี่มันจะทำให้ นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับหรือใครจะใช้เป็น นมก็ได้นะครับแต่ครีมเนี่ยแนะนำนะครับผม ก็ เป็นวิปครีมอะครับ พอเราได้ความหนืดที่เราต้องการแล้วนะครับแล้วเราก็ชิมรสตามที่เราต้องการปรุงไว้เรียบร้อยนะครับเราจะใส่สุดท้ายนะครับเป็นปานีครับ แล้วก็รอให้เดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ พอเดือดนะครับก็คือให้ ไอ้น้ำซอส แกงของเราเนี่ย มันเข้าไปอยู่ในชีสปานีของเรานะครับ เราคนเบาๆนะครับนี่แบบนี้นะครับสาดน้ำเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ ตุ๋นปานีของเราไปอีกประมาณสัก5นาทีก็น่าจะใช้ได้แล้วครับให้มันซอสมันเข้าแค่นั้นเองเพราะตอนนี้ทุกอย่างสุกหมดแล้วปรุงพร้อมหมดแล้วพร้อมกินแล้วนะครับ โอเค ผมก็ปิดฝาเลยครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับสัก5นาทีครับ โอเคครับผ่านไป5นาทีแล้วนะครับสุดท้ายนะครับ อาหาร อินเดียนะครับใช้เยอะเหมือนกันนะครับผักชีครับ ใส่ไปเลยครับ ปิดไฟได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมตักออกมานะครับ Paneer Butter Masala นะครับผมเราก็ ขอนี่หน่อยครับ นี่เราราดครีมลงไปหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามและความอร่อยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงนี้นะครับผมชอบมากมันไม่มีเนื้อสัตว์แล้วมันก็ อร่อยนะครับทำก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครทำไอชีสปานีนี่เป็นนี่จบเลยนะครับแล้วก็เอาไปทำได้หลายเมนูด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแกงเริ่มต้นแล้วก็กินง่ายครับอันนี้เป็นเมนูแรกที่ผมหัดกินอาหารอินเดียแล้วผมชอบเลยนะครับกินง่ายเพราะมันมีเนยเยอะแล้วก็มี ครีมมันจะมันนัวๆเหมือนซอสครีมมะเขือเทศอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเครื่องเทศด้วยอร่อยนะครับผมลองกินกับแป้งนานนะครับอร่อยมากๆเลยถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่นะครับซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์อาหารอินเดียนะครับแบบvegetarian นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองกินดูนะครับแปลกใหม่นะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ